เราอยู่ ที่สถานีราชบุรีเหมือนเดิม ขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งกำลังเข้านะ มาประมาณช้าสาม ผ่านบ้านเอ้ย ผ่านบ้านกล้วยมาช้า หก คนเยอะมาก
ชั้นสามมีมีที่นั่งเปล่า
ก็นั่นแหละนาวินถึงได้ตั๋วยืนไง
ที่นี่สถานีราชบุรี ที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่ประสงค์จะลงสถานีราชบุรีก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน
ถ้าเกิดมาล่าช้าจอดจอด
สำหรับขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
เสียงหวีดดังมาก อยู่ข้างหลังยังได้ยินเลย นี่คันที่เจ็ดนะ อยู่คันที่เจ็ดได้ยินเลย เออ อยู่คันที่เจ็ดยังได้ยินเสียงหวีดเลย
มีกินไหมไม่สี่จานห้าจาน
เวลามีอะไรอ่ะ สิบสามตู้ ตู้นอน อุ้ยสิบสี่ตู้เลย ปกติเขาจะมีแค่สองตู้นะ ตู้นอนอ่ะ เอ้ยสิบสี่หรือสิบ
วันนี้มันจะเพิ่มตู้ คือนั้นนะเพิ่มตู้มาเพราะวันก่อนนะโอ้มันจะยาวเลยโอ้โห แม่วันนี้ไม่เพิ่มตู้แม่เยอะเลย นั่นไอ้พวกที่ไปลงไกลๆอ่ะชุมพรสุราษฎร์ทุ่งสงแล้วมึงยืนตายหาเลย ยืนไปเลยแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงยืนไปหาเลย
ไปแล้วนะครับ หัวรถจาก คิว เอส วาย เลขอะไรผมไม่ได้มองนะ ขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่ง สิบห้าตู้เลยนะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ